ดวงชะตาชาวราศีตุลประจำเดือนพฤษภาคม เป็นจังหวะเดือนที่ชาวราศีตุลต้องระมัดระวัง เพราะมีดาวไปชุมนุมอยู่ในเรือนมรณะ เป็นจุดที่ควรที่จะต้องวางแผน ในการบริหารจัดการชีวิต เปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่นอน นะระมัดระวังเรื่องอาหารการกิน ดูแลสุขภาพให้ดี ขอให้มงคลวิถีทำให้คุณนั้นพ้นเคราะห์และภัย และตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง คุณจะพ้นภัย ฟันธงครับ คุณที่เกิดในราศีตุลซึ่งผมก็อยู่ลัคนาราศีตุล ผมก็ทราบเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นนับย้อนหลังไปก่อนเข้าเดือนพฤษภาคมณบัดนี้ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้วเดี๋ยวนี้ ผมเริ่มออกกำลังกาย หนึ่งลุกขึ้นมา ออกกำลังกายซึ่งมันก็ไม่ง่ายสำหรับคนที่หยุดออกกำลังกายเป็นนานๆ การที่เราจะมาออกกำลังกายสักวันละชั่วโมงเนี่ยมันก็เหนื่อยกายเหนื่อยใจมันก็ไม่มีกำลังใจก็ต้องคิดว่าเดี๋ยวเราจะโดนหนักในเดือนพฤษภา ออกกำลังกาย เริ่มจากเดินลู่ นะจากเดินช้าเป็นเดินเร็ว จากเดินเร็วเป็นวิ่ง ให้ได้วันละประมาณ สองถึงสาม กิโล บนลู่นะลู่ลู่ที่เครื่องไฟฟ้าเนี่ยนะ แล้วก็เล่นเวทอีกวันละครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงแต่ตอนนี้อาจารย์ออกกำลังกายมาได้ สักหลายสัปดาห์แล้วนะ แล้วจากนี้ก็จะเริ่มว่ายน้ำนะ นี่ไงคือคือเตรียมพร้อมไว้เตรียมพร้อมไว้ผมยังต้องกลัวเลยต้องเตรียมพร้อมเพราะเดี๋ยวมันทรุด แล้วก็เตรียมการว่าเดือนพฤษภาคมตรงจุดมรณะเนี่ยเข้า check up ร่างกายเลยอ่าไปเจาะเลือดตรวจร่างกายเสียเลือดเสียเนื้อนะเห็นไหมนี่คือการเตรียมตัวเข้าใจยัง เพราะเรารู้เพราะเราผมก็เกิดราศีตุลนะไม่บอกในสิ่งที่ผมทำแล้วคุณจะไปทำยังไง นะ ต้องบอกให้คุณได้ทราบ ในวิถีเส้นทางที่ผมก็ได้กระทำ เพื่อคุณได้รู้ไงว่าต้องทำแบบนี้เพราะนั้นต้องทำตามแนวทางที่ได้ว่าเนี่ยเพื่อเตรียมตัวไว้นะ สอง เราก็เตรียมทำบุญต่อเนื่อง เช่น ตารางทำบุญของผมในเดือนพฤษภาเพียบเลย นะตารางทำบุญเราเดินทางเลยเนี่ยมีเลยนะหนึ่งเดินทางด้วยมรณะตนุมรณะเตรียมเดินทางเลยนะต้นพฤษภาผมมีโปรแกรมไปอีสานแล้วไปสปป.ลาวแล้วมีทั้งทำบุญไปทำงานด้วยเห็นไหมตารางเดินทางแล้วต้องวางแผนว่า ย้ายที่นอน ที่เราเคยนอนอยู่ตรงนี้ย้ายมาตรงนี้หรือไปหาโรงแรมนอน เปลี่ยนแปลงนี่คือการวางแผนชีวิตเข้าใจยัง เพราะฉะนั้นคนตุลเนี่ยถ้าไม่วางแผนสร้างบุญเดินทาง มันมีจุดที่น่าเป็นห่วงดาวไปชุมนุมในภพมรณะเอาเริ่มต้นเลยนะ วันที่สามสิบเมษายนพฤหัสบดีเป็นมรณะ เป็นหนึ่งปีเลยนะ เพราะนั้นต้องวางแผนชีวิตหลายอย่างอาจารย์ก็วางแผนไปแล้ว สองวันที่สิบสี่พฤษภาคมอาทิตย์เป็นมรณะ ไปหนึ่งเดือน สามวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาดาวศุกร์เป็นมรณะไปหนึ่งเดือนไอ้ตรงนี้ดาวประจำตัวเลยของตุลนะ วันที่ยี่สิบห้าพฤษภาพุธมรณะ ต้องไม่วิวาทะกับใครไปหนึ่งเดือนเห็นไหมมันมีจุดต้องเข้าใจตามนี้ดังนั้นจุดในการก่อร่างสร้างต้นเริ่มต้นอะไรต้องมีสติมากต้องไม่ทะเลาะกับใครต้องเก็บเนื้อเก็บตัวต้องออกกำลังกายต้องดูแลสุขภาพต้องสร้างบุญนี่คือวิถีที่ควรจะเป็นไปของคนตุล ซึ่งอาจารย์ก็ทำเพราะฉะนั้นเรื่องงานเนี่ยอย่าไปคิดมันทำอะไรใหม่ๆแค่ประคับประคองบริหารจัดการงานที่มีอยู่ให้มันดีก็พอแล้ว อย่าให้มันมีปัญหาเรื่องการเงินดาวการเงินเนี่ยก็ยังจรเป็นอริกับเรือนชะตาจนถึงต้นเดือนมิถุนามันก็มีรายจ่ายเยอะก็ต้องประหยัดมัธยัสถ์บริหารเรื่องการเงินให้ดีอย่าให้ใครหยิบยืมสตังค์นะช่วงนี้เป็นธรรมดารายจ่ายเยอะ มันเป็นจังหวะของชะตา เรื่องความรักและครอบครัวก็ต้องไม่ชวนคู่ทะเลาะหรือไม่ให้คู่มาหาเรื่องทะเลาะกับเราอ้าวแล้วไม่ชวนคู่ทะเลาะคืออยู่ที่ตัวเราและคู่มาหาเรื่องกับเราเราก็ต้องวางเฉยมันจะบ่นจะพูดจะว่าอะไรก็ช่างมัน <laughs> นะรวมทั้งคนอื่นๆด้วยนะใครจะมาหาเรื่องด่าด่าพ่อล่อแม่ช่างมันด่าไปนะ <laughs> เราไม่ต้องไปเอาเรื่องเอาราวนะ เรื่องของ สุขภาพอุบัติเหตุดูแล้ว ถ้าทำตามที่อาจารย์ว่าดูแลสุขภาพออกกำลังกายทุกอย่างเดี๋ยวผ่านพ้นไป มันเป็นจังหวะเดือนพฤษภานี้แหละครับ ที่เป็นจุดจังหวะที่ควรบริหารและจัดการชีวิตด้วยความไม่ประมาทช่วงนี้อาจารย์ก็ใช้แหวนมหาเทพติดตัวเลยเพราะอาจารย์เชื่อว่ามีพุทธานุภาพเทวานุภาพที่เข้มขลังมาก ต้องติดตัวและแหวนมหาเทพ นะ พระศิวะ คือ องค์พระพิราบอวตารและนรสิงห์พระนารายณ์คือพระศิวะพระนารายณ์ เป็นมหามงคลและเสกใหญ่ที่ทั้ง ศาลพระการเมืองลพบุรีนะพอไปบวงสรวงเสกอะลิงก็จะเข้ามาวุ่นวายไง เราก็เลยแจกนมเปรี้ยวลิงชอบนมเปรี้ยว <laughs> เอานมเปรี้ยวไปวางไว้รอบๆเต็มเลยให้มันไปกินนมเปรี้ยวมันก็กินกัน พอเราบวงสรวงเสร็จเออเอาผลไม้เองมาตะลุยได้อนุญาตเลยไปวัดสามประการ แหวนนี้ศักดิ์สิทธิ์ครับไปเสกทุกภาคทุกทิศหลายวาระพิธี หาไว้ประจำตัวแขวนคอเนี่ยนะครับนี่คือสิ่งที่อยากบอกกล่าวและช่วงนี้ต้องอาบน้ำมนต์ทุกวัน อาจารย์ก็อาบน้ำมนต์มาก่อนอาบเว้นวันสัปดาห์อาบหนึ่งครั้งเท่าที่อาบน้ำมนต์ทุกวันเลย คือเอาขันใส่น้ำอย่างที่ได้บอกนะ แล้วก็น้ำอบคันธมาศผสมน้ำมนต์นับพันพิธีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากแดนมาเจาะใส่ นะแล้วก็อาบล้างหน้าอาบตัวนะทุกวันนะ ทำไว้นะคุ้มครองตนนะและช่วงนี้ก็ต้องใช้สีผึ้งแรงเลยใช้สีผึ้งพระหริหระ นี่นี่ดวงมันจะมีเคราะห์ก็ต้องจัดการป้องกันเคราะห์ภัยนี่ เขามีคาถาให้นะคาถานี่นี่สีปากก็ใช้นิ้วชี้วนที่ตลับสีผึ้งแล้วก็เสกคาถา โอมจิติมิติโอมศิวายนามะโอมนารายนามะนามะโอมเมตตามหานิยมเดชอำนาจบารมี โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาหมดเคราะห์ทุกโศกโพยภัยเป็นที่รักแก่มนุษย์และเทพยดาทั้งหลายณชาริติ เป่า นะแล้วก็สีปาก ต้องให้เห็นข้างๆนะ อืม สามรอบเลย <laughs> ใช้เข้าไปให้เป็นมหามงคล เรามีของนะและช่วงนี้วัดเจ้าอามเขาทำพิธีสร้างนี่กำไลวิรูปักษ์นะ กำไลมหาเศรษฐีเขามีอันหนึ่งที่อาจารย์ชอบมากคือยันพิรอดตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเลยนะ ยันโบราณคือป้องกันภัยกำไลวิรูปักษ์นคราชเนี่ยเขาทำพิเศษมีเนื้อนวะเนื้อทองแดงนะทองทิพย์เขามีหลายเนื้อเสกเสาห้าอาจารย์มอบโลหะศักดิ์สิทธิ์ให้นะ เนี่ยอันนี้สำคัญ นะไม่แพงด้วยนะอันนี้ทางวัดเจ้าอามโดยพระมหาพรวัตร รองเจ้าวาดท่านเป็นประธานจัดสร้าง ทำพิธีเมื่อเสาห้าเสกอยู่สองวันอาจารย์ไปบวงสรวงให้ด้วย ติดต่อที่โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า สี่ ห้า สี่ หรืออะไร ไอ ดี ท็อปกันสองสี่สองสี่บนหน้าจอนะครับนี่ใส่ติดตัวไว้ใส่ไม่ยากนี่เห็นไหมนี่นี่นี่ง้างออกมานะแล้วใส่ข้อมือนี่นี่ ใส่ไม่ยากนะนี่ กำไรเบาๆด้วยเล็กๆเห็นไหมเนี่ย อาจารย์ก็บูชาไว้หัวนอนนะ นี่มีไว้ติดตัวกำไลพญานาคราช <laughs> วัดเจ้าอามต้องหาไว้นะเนี่ยหน้าวิหารหลวงพ่อโตมีไปเอาเลยนะมีไม่เยอะนะครับแล้วก็ไม่แพงละนะครับ เอาละครับนี่คือสิ่งที่อยากบอกกล่าว ตลอดทั้งเดือนเนี่ยทำบุญครั้งใดนะชาวราศีตุลนะ กรวดน้ำอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร อีทังปุญญพลังข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานอีทังโนยาตินังโหตุบุญกุศลจงสำเร็จแก่บิดามารดาครูบาอาจารย์ทุกชาติภพเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็พยายามใครมาเอาเรื่องกระทบใจเรานะให้เราโกรธ เอาโหสิอุเบกขาวางไม่ไปกระทบ ไม่ไปสร้างแรง กระตุ้นให้เกิดปัญหาทำอย่างนี้ครับแล้วพ้นโพยภัยนะครับผมก็ต้องเตือนตัวเองด้วยนะ